เครื่องอีซูออนิวแอร์ หัว ผมจะ ดันลมหาแอร์รั่วก่อน ครับ ดันลม เพื่อน ผมมาพามาเบิ่งข้างในห้องเก๋งครับ จะใส่หูแนบฟังอยู่ตรงนี้ครับ ได้ยินบ่ครับ ได้ยินเสียงดังซี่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 อยู่ เดี๋ยวฟังใหม่นะครับ เสียงดังซี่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 นี่แหละ แม่นบ่ครับ ครับเพื่อนๆทุกท่าน เราจะปลด วิทยุตัวนี้ออกเนาะ เราต้องเอา ชุดนี้ออกมาก่อนครับ เอาชุดนี้ นี่เด้อเราต้องเอาชุดสี่เหลี่ยมนี้ออกมาก่อน แงะออกมาครับ โดยการใส่ตัวนี้ครับ แทงเข้าไปนี่สิครับ นี่แล้วก็ค่อยแงะๆขึ้นครับ ครับถ้าเราแงะมันก็จะเด้งออกมาสิครับแล้วก็ถอดปลั๊กด้านหลังออกให้เบิดครับ มันจะมีน็อตอยู่ข้างล่างอีก ยึด วิทยุอยู่สองอันนะครับเนี่ยซูมเข้าไปเบิ่งเห็นบ่ครับ นั่น ครับผมมีอยู่สองตัวสองฝั่ง หลังจากถอดน็อตตัวนี้ออกเนาะครับ มันมีตัวเดียวครับ มีอยู่ตัวเดียว แล้วเราก็ดึงตัวนี้ขึ้นมาเลย มันก็จะหลุดขึ้นมาเลยสิครับหลุดออกมาเลยเนี่ย แล้วก็ถอดปลั๊กด้านหลังอีก ครับ มันก็จะโบประมาณนี้แหละครับ เห็นบ่ ภายในเพิ่น มีน็อต จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ แล้วก็เอาชุดนี้ออกครับ ทั้งสองฝั่งเลย ครับคลายน็อตแล้วเขาก็ดึงกิ๊บล็อกมันก็จะหลุดออกมาครับ โบไปแล้วครับหนึ่งสอง อันนี้ฝานี่ก็อย่าให้มันขาดของเพิ่นนะครับเด้อ ค่อยแงะออกมาสิแล้วก็ขันน็อตแล้วก็ดึงออกมาได้ครับนี่ นี่ครับ นี่ถอดมาเลย หลังจากรื้อกาบตัวนี้ออกเขาก็มาเอาฝาข้างตัวนี้ออก แล้วต้องเอากาบตัวนี้ออกอีกนะครับ มีจุดหนึ่งอีกครับ เนี่ยเป็นกาบอยู่ กาบตัวนี้ก็หลุดออกมาครับเป็นแบบนี้เลยครับ กิ๊บล็อกสายไฟนะครับนี่ นี่ปลดออก ปลดขาสลิงดึงตัวปิดเปิดลมตรงนี้ครับ ปลดออกจากฐานเพิ่นนี่ แล้วก็จากขาเพิ่นด้วย ส่วนเจ้าตัวนี้เขาก็ปลดล็อกออกจากนี่ออกมาสิแล้วครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะแยกตัวเป็นอิสระได้แล้ว หลังจากนั้นก็จะมีน็อตอยู่นี่นะครับ เป็นฐานเพิ่น ฝั่งเดียวฝั่งนี้ เห็นบ่ แค่มีตรง โอ้ เป็นแบบ ขึ้นลง ปลั๊กหนึ่งตัวแล้วก็สองตัวฝั่งนี้ สามตัวกลาง ปลั๊ก เส้นนานา เจ้าว่าเนาะ ใส่แผงใหม่เข้าไปแล้ว เอา เอาฝามาปิดได้เลย ได้เลยครับ เอาอย่างนี้ดีๆ เอาเรียบร้อยแล้วครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว ประกอบเรียบร้อยเป็นตัวแล้ว จะได้เอาขึ้นใส่แล้วครับ ขึ้นไปใส่ข้างในแล้ว กรองแอร์ใหม่เปลี่ยนกรองตรงนี้ครับเนี่ย เป็นของฟอร์มูล่าครับ ขนาด ใส่เครื่องแว็ก ใส่เครื่องแว็กดูดอากาศ มันยังค่อยสิบ่เสียเวลา ในเวลาเดียวกันโลด หลังจากแว็ก ดูดอากาศออกแล้ว เข้าไปเลย ก่อนที่เข้าไป เราต้องจุดนี้ก่อนนะครับเด้อ น้ำยาจากในถังแล่นมาในท่อสีแดงมานี่ เรามาไล่อากาศออกที่นี่ ระบบรถวิ่งขึ้นจั่งซี้ เข็มจะวิ่งเข้าไป เรียบร้อยแล้ว